สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปทรงปฏิบัติพระกรณียกิจณโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่ วันนี้เวลา 15:24 นาทีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่กรุงเทพมหานครทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์หอพระพุทธสิรินาคเภสัชยคุรุจุฬาภรณ์แห่งที่2ซึ่งมีพระดำริให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธสิรินาคเภสัชยคุรุจุฬาภรณ์ของศูนย์การแพทย์ภัทรมหาราชานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ซึ่งเป็นสถาบันการแพทย์ตติยภูมิส่วนต่อขยายการให้บริการรักษาพยาบาลแก่ประชาชนขนาด 400 เตียง สำหรับหอพระพุทธสิรินาคเภสัชยคุรุจุฬาภรณ์แห่งที่2ออกแบบโดยอาจารย์วนิดาพึ่งสุนทรศิลปินแห่งชาติสาขาสถาปัตยกรรมแบบประเพณีซึ่งเป็นอาคารทรงยอดตามลักษณะของพระจุลมงกุฎในตราสัญลักษณ์ประจำพระองค์เพดานตอนบนเป็นทรงโดมตกแต่งด้วยจิตรกรรมสื่อสัญลักษณ์จักรวาลมณฑลและพระไภสัชยคุรุไวฑูรยประภาในลักษณะคติแบบนิกายมหายานฐานเสาแกะสลักหินเป็นรูปไก่ฟ้าสื่อถึงปีนักษัตริย์แห่งพระประสูติการในสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี จากนั้นทรงเททองหล่อพระพุทธสิรินาคเภสัชยคุรุจุฬาภรณ์สำหรับเชิญไปประดิษฐานณศูนย์การแพทย์ภัทรมหาราชานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เป็นแห่งที่2ซึ่งมีพุทธลักษณะเป็นพระพุทธรูปแบบประยุกต์ร่วมสมัยปางนาคปรกบนพระหัตถ์มีหม้อยาเนื้อบรอนซ์ขนาดหน้าตักกว้าง 27 นิ้วขนาดความสูง 1.97 เมตรทั้งนี้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโปรดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดสร้างพระพุทธสิรินาคเภสัชยคุรุจุฬาภรณ์ขึ้นตั้งแต่ปี 2559 เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเมื่อครั้งทรงเจริญพระชนมพรรษา 89 พรรษาและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเจริญพระชนมพรรษา 84 พรรษาและเพื่อเป็นพระพุทธรูปประจำโรงพยาบาลจุฬาภรณ์รวมถึงเป็นที่เคารพสักการะบูชาของประชาชนที่มารับบริการโดยมีพระวินิจฉัยให้ศาสตร์เมธีนนทิวัฒน์จันทนพลินศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ประติมากรรมออกแบบตามคติมหายานซึ่งเชื่อว่าเป็นพระพุทธเจ้าแห่งการรักษาโรคที่ลงมาโปรดเหล่าสรรพสัตว์ให้รอดพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บปลดเปลื้องจากความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานทั้งโรคทางกายทางใจและทางกรรมโดยเมื่อจัดสร้างแล้วเสร็จได้ประดิษฐานณศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เป็นแห่งแรก ส่วนศูนย์การแพทย์ภัทรมหาราชานุสรณ์ที่ประดิษฐานพระพุทธรูปแห่งที่2นั้นเป็นสถาบันการแพทย์ตติยภูมิส่วนต่อขยายของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ขนาด 400 เตียงซึ่งจะรองรับประชาชนในการตรวจวินิจฉัยและรักษาด้วยวิทยาการแพทย์ขั้นสูงอย่างครบวงจรตลอดจนการบริการทางการแพทย์เฉพาะทางอย่างครบครันทางด้านอายุรกรรมเฉพาะทางศัลยกรรมสูตินรีเวชกรรมและกุมารเวชกรรมได้แก่ศูนย์หัวใจและหลอดเลือดศูนย์ภาพวินิจฉัยและร่วมรักษาศูนย์ส่องกล้องและศูนย์ศัลยกรรมกระดูกและข้อเป็นต้นซึ่งมีกำหนดการก่อสร้างแล้วเสร็จและจะเริ่มเปิดให้บริการในเดือนธันวาคม 2565 เวลา 15:48 น.เสด็จไปยังศูนย์ไซโคลตรอนและเพทสแกนแห่งชาติโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ทรงเปิดอาคารศูนย์ไซโคลตรอนและเพทสแกนแห่งชาติส่วนต่อขยายซึ่งจัดสร้างขึ้นเพื่อผลิตสารเภสัชรังสีหรือสถานที่ผลิตยาโดยเป็นอาคารขนาด 2 ชั้นที่ได้รับการอนุมัติแบบแปลนการก่อสร้างจากสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติและสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ทั้งนี้ศูนย์ไซโคลตรอนและเพทสแกนแห่งชาติก่อตั้งขึ้นจากพระปณิธานสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเมื่อปี 2549 เพื่อวางรากฐานการดำเนินงานด้านการตรวจวินิจฉัยด้วยเทคโนโลยีสร้างภาพวินิจฉัยในระดับโมเลกุลทางเวชศาสตร์นิวเคลียร์ซึ่งเป็นการยกระดับความก้าวหน้าในวงการวิทยาศาสตร์และวงการแพทย์ไปอีกขั้นปัจจุบันศูนย์ดังกล่าวใช้ในการตรวจวินิจฉัยทางมะเร็งวิทยาประสาทวิทยาและหทัยวิทยาโดยมุ่งหวังที่จะให้ผู้ป่วยได้เข้าถึงการรักษาพยาบาลที่มีคุณภาพและได้มาตรฐานด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง สำหรับศูนย์ไซโคลตรอนและเพทสแกนแห่งชาติส่วนต่อขยายภายในมีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 2 ชั้นโดยส่วนปฏิบัติการการผลิตสารเภสัชรังสีได้ติดตั้งเครื่องไซโคลตรอนรุ่น HM20S แบบ Self Chill พร้อมระบบควบคุมเครื่องและเครื่องมือวิเคราะห์ที่ใช้ในการควบคุมคุณภาพมีกำลังการผลิตสารเภสัชรังสีที่สูงขึ้นและมีกำลังการผลิตไอโซโทปรังสีชนิดใหม่ได้หลากหลายชนิดซึ่งมีประโยชน์ในการใช้ค้นคว้าพัฒนาสารเภสัชรังสีชนิดใหม่ที่มีความเฉพาะเจาะจงต่อโรคเพิ่มมากขึ้นกว่า 20 ชนิดเพื่อนำไปใช้ในการตรวจวินิจฉัยด้วยเครื่องเพทสแกนที่สร้างภาพการทำงานในระดับเซลล์และมีความสำคัญต่อการช่วยตรวจวินิจฉัยโรคได้อย่างแม่นยำสามารถช่วยวางแผนการรักษารวมทั้งการติดตามผลการรักษาได้อย่างมีประสิทธิภาพส่วนเครื่อง Digital PET-CT Biograph Vision 600H เป็นเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ขั้นสูงเพื่อช่วยยกระดับการเก็บข้อมูลการสร้างภาพและการวินิจฉัยให้มีประสิทธิภาพสูงสุดโดยให้บริการเป็นเครื่องแรกในประเทศไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สามารถทำการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเก็บข้อมูลผู้ป่วยให้สัมพันธ์กับพยาธิสภาพของผู้ป่วยแต่ละรายพร้อมระบุตำแหน่งและขอบเขตของอวัยวะได้อย่างแม่นยำและยังมีระบบ OncoFreeze AI ช่วยเรียนรู้รูปแบบการหายใจจำเพาะของผู้ป่วยแต่ละรายและแก้ไขตำแหน่งที่คลาดเคลื่อนให้โดยอัตโนมัติเพื่อได้ภาพรอยโรคบริเวณทรวงอกที่คมชัด ด้านการตกแต่งภายในศูนย์ได้รับพระกรุณาธิคุณจากสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี พระราชทานภาพวาดฝีพระหัตถ์เพื่อนำมาใช้ในการตกแต่งห้องตรวจวินิจฉัย และห้องให้การรักษาสำหรับผู้ป่วย ซึ่งช่วยสร้างบรรยากาศให้ผู้ป่วยรู้สึกสบายใจ ไม่เกิดภาวะเครียด และเพื่อเป็นกำลังใจแก่ผู้ป่วยให้มีจิตใจเข้มแข็ง ซึ่งในอนาคตศูนย์ไซโคลตรอนและเพทสแกนแห่งชาติจะเป็นสถานที่วิจัยทางด้านวิชาการ เพื่อหาองค์ความรู้ใหม่ทางด้านเวชศาสตร์นิวเคลียร์ และถ่ายทอดองค์ความรู้แก่บุคลากรทางการแพทย์ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ เพื่อเสริมประสิทธิภาพและรองรับการให้บริการแก่ผู้ป่วยที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น ลดระยะเวลาในการรอคอยให้ผู้ป่วยได้เข้าถึงการวางแผนการรักษาได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพสูงสุด